โอ้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อได้ข่าวว่าเกี่ยวเขาเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้มา
จ้า
อันไปจังไดเนาะเกี่ยวเขาคุณแม่
โอ้มีแต่ไฮละไลแม่จ้า <laughs> ลุยน้ำพร้อมจ้า <laughs> จ้ามันเลยลำบากเพราะมันบ่มีหม่องว่างต้องเอากะละมังใส่แล้วก็ไปว่างใส่กันแท้จ้ามันก็ไกลเนี่ยก็
เด้ บ้านนี้อันฝันแล้วบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเติมบ่ความฝันเฮา
กะ ฝันอยู่จ้า
ฝันเติมบ่ฝันว่าจังได
จ้าฝันตื่มกะฝันว่าอันมื้อไอ้ยามมื้อคืนเนาะจ้ะฝันว่าอันไปสั่งบักทั่วเขาเจ้าไว้ว่าซั่น
อืม
อืม
ไปสั่งบักทั่วบัดนี้ก็ท่าเอาเขาเจ้าเลยว่าห้วยคันสั่งบักทั่วนี่เขาไปในเมียงน่ะฉีดวัคซีนไปว่าซั่นเขาเจ้าบอกหนูเลยว่าโอ้ฉีดแล้วเด้
อืม
หนูว่าฉีดแล้วแต่ว่าไปฉีดอีกหม้องนึงนี่เขาเจ้าว่ามีประกันพร้อมเด้ว่าซั่นประกันอุบัติเหตุอิหยังคนละไล่ไปในความฝันแต่ว่าอั่นมันบ่เกี่ยวกันกับวัคซีนอันนี้แหมจ้ะแต่เพิ่นว่า
อืม เออ เออๆ
ค่าประกันอุบัติเหตุน่ะก็1,000เพิ่นว่าแล้วนี่ค่าประกันคันแม่นโตตายหรืออิหยังนี่ล่ะเพิ่นก็สิเสียให้แต่ว่าหนูก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นไล่เป็นเท่าใดหั้นนะ
อืมๆ
อืม
อันในความฝันหนูก็เลยถามสิได้บ่น้อทั่วปีว่าซั่นหนูก็นั่งท่าอยู่โดนเติบในความฝันหนูน่ะ
ทั่วปี
บัด จ้าบักทั่วปีหนูก็เลยเหลียวเห็นสำล้อคันหนึ่งเอ้ายายแล้วมานั่งท่าผู้ใดมานั่งอิหยังแล้วก็นั่งเหลียวโผล่คอมาทางหนูบัดนี้เขาเจ้าเลยอ้าวอีหลาโตบ่สั่งบักทั่วเขาเจ้ามาท่าโตแต่โดนแล้วว่าซั่น
อืม
บอกว่าบักทั่วปีเอ้าเขาเจ้ามาถาหนูบ่จ้าเออโตสั่งบักทั่วบ่แม่นบ่เพิ่นว่าแม่นจ้าว่าซั่นหนูก็เลยย่างไปโตบ่สั่งบักทั่วแม่นจ้าเอาหน้าบ่อันมาส่งบักทั่วแม่นเอ้าหนูก็บ่ได้สั่งกับผู้ใดว่าซั่นในความฝันหนูหั้นนะแล้วก็เหลียวเบิ่งหนูโดนหนูก็เหลียวผู้ใดมายืนท่าสงบคอเหลียวเบิ่งหนูเพิ่นท่าเอาบักทั่วให้หนูว่าซั่นในความฝันน่ะ
อืม อืม
บัก
อืม
บ่แม่น
ทั่วปีหนูสั่งไว้หากำ
หากรรม
แต่หากำแต่ในความฝันหนูบ่ได้สั่งกับแม่ยิงผู้นี้แต่ว่าผู้นี้ขี่สำล้อมาหาหนูมายืนท่าแตะโดนแล้วว่าซั่นหนูก็ว่าผู้ใดมาเหลียวเบิ่งหนูในความฝันน่ะ
อืม อื ม
อืม
ยืนท่าบักทั่วให้
หาบ่ควร
อืม
บักทั่วหากำว่าซั่น
ทั่วห้ากำ
จ้า
ก็สิบ่ห้าเก้า
เป็นแม่ยิงแม่ยิงก็บ่ถือประมาณคนบาง40กว่านี่ล่ะ
<coughs>
หนูก็
ทั่วห้ากำ
แม่ยิ่งก็สิบ่ซี่หาเขาเลขที่ฝันมารอบแรกล่ะ
ว่ารอบนั้นก็เนื้อหาถุงหนูก็ยังว่าอยู่บัดนี้ก็บักทั่วอีกหากำบักทั่วปีว่าซั่นท่าเอาบักทั่วให้หนูน่ะแม่ยิงผู้นั้นน่ะ
อืม อืม อ๋อค่ะเอา
ขี่สำล้อมา
ฝันเห็นเนื้อนี่ฝันดีเดะฝันเห็นเนื้อนี่
แม่นบ่จ้ะ
แม่นๆ
ฝันดีตัวสิโชคตัวฝันเห็นเนื้อ
ฝันว่าได้เนื้อได้หยังนี่ฝันดี
รุดปากเรียกว่านึงนี่เพิ่น
ได้เนื้อสองกำแล้วว่ะ
เนื้อสองกำ <laughs> ว่าสิว่าอันขอดกระเป๋ามีส่ำนี้แล้วสิว่าสิจั่งซี้ล่ะว่างั้น
เออหลงคำเว้าว่าเถียงกว่ามัน
จ้ะ เนื้อสองได้เนื้อสองกำว่าซั่นว่า
แม่น
เออเนื้อสองกำเพิ่นหลงเว้าเนาะบาดนี้ไปเกี่ยวเขาคือว่าอั่นเห็นอีหยังก็ที่เว้าให้ฟัง
ว่าหนูเอิ้นอันพ่อน้องครีมเบิ่งจ้ะมันเป็นหอมหยังคือหอมก็ว่าหมาล่ะผ่านก็บ่แม่นดอกจ้ะมันเป็นหอมคือจั่งเคี้ยวอยู่ตลอดหอมบักใหญ่เลยจ้ะประมาณค่าพี่ละหอม
อืม
ความอุลุดยาวไปหมองหนูไปเกี่ยวเขาไหม
ความคืองูใหญ่นี่บ่ค่ะ
ยาวเลยจ้ะแม่นจ้ะ
คืองูใหญ่
แม่นเพราะว่าคือจังเพิ่นเที่ยวทุกมื้อนี่แหม
โอ้ อืม
คันว่าเที่ยวในป่าเขาสิมุ่นมาคันเป็นว่าเป็นม้าคือสิบ่ตรงจังซั่นดอกว่า อันนี้ตรงอุลุดไปเลยคันม้ามันต้องไปจังที่แซกก็ยังว่าป่าเขาล่มอันนี้แปลนไปเลยแหมจ้ะแล้วก็เป็นน้ำไปคือจังเพิ่นไปทุกมื้อจังซี่แหม
อืม อ๋อ
หนูเลยเอิ้น พ่อน้องคิมไปเบิ่ง
โอ
นี่แหละช็อตเด็ดพี่น้องมองเส
้
ไปเรา
ด็จตามกันกับมือนี่
พา
เป็น
แหละพี่น้อง
ไปเบิ่งแหน่ค่ะ
ป่าเขานี่ล่ะจ้ะหม้องผู้หนูเกี่ยวเขา
พาไปดูหน่อยครับ
พาไปเบิ่งแหน่มันเป็นจั่ง
นี่ล่ะจ้ะจ้าจ้า
ไปนำไปเบิ่งห้อย
ใด บ่แม่นห้อยพญานาคบ่
ใหญ่อยู่ด้วยจ้ะหนูก็โอ้ยขนคิงลุกพี่ล่ะจ้ะ
อืม
ความใหญ่
ซ้ำร่องมันเลยครับ
บ่ใหญ่อันนั้นล่ะประมาณเท่านี้ล่ะ นี่แหละ
นี่ซ้ำร่องแน่นอน
เดี๋ยวก็รู้
ค่ะไปเบิ่งนำกัน
ตามไปดูครับพี่น้อง
มุนอลาดอลาดไปน่ะ
ค่ะเอาแม่น้องพีมพาไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ
จ้า
มาครับนำไปเบิ่งห้อยพิสูจน์ห้อยเฮาเดี๋ยวก็รู้
เลขหัน อารมณ์ดีใส่สูทแดงค่ะ
หลามาแม่
สวัสดีค่ะ
โทรศัพท์
<laughs>
เอ้ยไม่บอกว่าว่าได้เลยมานี่
ลงปลาเขาลงไทยหน้า
น้องน้องพิมพ์กับคุณแม่นอนเนี่ย
ถึงมากพี่น้อง
จ้านอนทั้งรถอีแตกจ้ะ
โอ้นอนตั้งเด็กอีแตก
มันจะได้บรรยากาศพี่น้อง
โอ้เย็นจ้อยจ้อยเนาะ
เพราะว่ายายกับปูเพิ่นนอนเถียงหน้า
นั่นแหละบรรยากาศผมที่แรกมากแท้ๆครับเรื่องหน้ากับปลาเขา
ไปพาไปดูรอยพญานาค
นำมาหอดทางใต้เนาะค่ะ FC ไปได้บ่เนาะบ้านนี้
หอดยามเกี่ยวแล้วก็บ่แห้งบ่เอ้ย
เพิ่น น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ
อืม
น้ำหลายค่ะคุณนะ ค่ะอันนี้คือเป็นห้อยเนาะค่ะ แม่น้องพีมพามาเบิง โอ้ห้อยหมองนี่มันบ่ค่ะ
จ้า
เป็นคู่ยาวไปเลย
แม่นอันนี้ ห้อยลุยแล้วได้ตอนที่ว่าวันได้เกี่ยวเขาน่ะบ่เป็นจังซี่จ้ะ สิเป็น ลาวไปวงเดียวเลย สิลาวแต่พุ่นละมา
อืม
ครับแม่นเมื่อไหร่ครับเป็นห้องห้อยหยาลม
แต่ว่าหันย่างพาแล้วนี่เป็นจังซี่เนาะ
จ้า
แม่นครับเนี่ยต้องย่างขึ้นน้ำขึ้นไปเบิ้งเทิงก็ได้ครับเป็นห้องเป็นห้อง
อืม
ห้องดีห้องดี
เลยครับ
นั่นนี่บูเกี่ยวเขามาที่แรกบ้านบูน่ะเป็นห้องบ่ได้มีห้อยมีหยังซี่ซ้ำ
อืม
ผมเป็นคนยำครับ100%
ออลอดออลอดไปอันนี้ก็ยำบางเกี่ยวเขานะแม่จ้ะเพราะว่าตอนเกี่ยวทันได้มาฮอดนี่หนูย่างมาเบิ่งหนูเลยเอิ้นพ่อน้องขี้มาเบิ่ง มันเป็นแต่ห้อยเดียวเลย
อืม
ปลาเขาล่มหม้องเดียวเลยก็ห้อยปลาเขานี่คือยังเขาสิเน่าไปให้หม้องนี้
อืม อุ๊ย
อันนี้ก็สิมุ่นแน่เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวมาฮอด
อาจารย์ย่างไปเบิ้งเทิงก็มีพี่
เออ บาดนี้มาเกี่ยวข้าวซอยแม่บ่ บ่ฝันจักเทื่อพุ่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เพิ่นก็มาซอยแม่จังซี่เนาะค่ะ
จ้า
บาดนี้อันอยากขออันให้คุณแม่สรุปเลขให้หน่อยค่ะ บาดนี้
ไอ้ สรุปเลขนี่ก็เนื้อแห้งนำแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
เนื้อแห้งหนูก็ตีเป็นตัวใดเนาะว่าแม่น145บ่จ้ะ
145เนาะ
เพราะตอนนั้นหนูก็จำบ่ได้แต่ว่าอันถั่วนี่ติ
บักทั่วห้ากำ
จ้าบักถั่วหากับแม่ยิง
ผู้หญิงเอามาให้บ่
จ้าแม่ยิงมาให้จ้ะ
ห้ากำสิบ่45จ้ะบ่
45จ้ะหนูก็มัก45เพราะว่าเป็นแม่ยิงแม่ยิงบ่เฒ่าเดะล่ะจ้ะ
<laughs> หมาคูบ <laughs> ม่วนหลาย
หมูยัง
หยอกกันกับหมา
หยอกกัน
เปียกหมด <laughs> น้องพีมเอ้ยอันฝันบ่น้อเลขหัน
แม่ฝันบ่บอกแม่บัวแม่ฝันไป
ฮือว่าซั่นเดี๋ยวนี้บ่ค่อยฝัน <laughs>
ในบรรยากาศพี่น้อง สัมผัสกลางไฮหน้า
กลางทุ่งนาเนาะ
กลางทงหน้าไม่น้ำพร้อมพี่น้อง
คือยืนยัน
ผู้ใดว่าบ่มีน้ำ
เออมีแต่อั่นบอกว่าฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเข็มอันเขาเฮ็ดประกันเข็มละพันว่าซั่นว่า
เข็มละพัน
จ้ะ1,000ว่าซั่น
สิบ่10มาให้อีกบ่ค่ะ
มีผู้ชายบอกจ้ะ
มีส่วนเลยครับมีส่วน
พิจารณาซอยกันเนาะ แต่ว่าแม่น้องพีมมักละ145นี่เนาะค่ะ
จ้ะ
มาฝันย้ำอีกได้บักทั่วห้ากำ
จ้ะ
ก็คือเลยเนาะค่ะเนาะคือ
ทั่วหากัน <laughs> เพราะว่ารอบแรกก็ฝันว่าได้เก็บเนื้อออกจากกระด้งเก็บมาใส่ถุงได้ห้าถุงแหมจ้ะ
ค่ะโอ้
บัดนี้ก็ ฝันว่ามีแม่หญิงเอาบักถั่วมาให้ห้ากำว่าซั่น
อื
ถ้าเอาบักถั่วให้เด้อจ้ะบักถั่วปี
ม ต้องวิ่งหาเนาะงวดนี้
จ้ะ
<laughs> มันกำลังม่วน <laughs> มาค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ชุดงาม
อีหลาลุยน้ำล่ะค่ะบาดนี้ หยอกกันกับหมาล่ะค่ะ
ครับคลิปนี้
ค่ะ
ขอบคุณแม่น้องฟิล์มหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับไปสัมภาษณ์กันกลางท้องหน้าเลยพี่น้องน้ำก็เต็มเชือกเหยียบแอดก็เหยียบน้ำอยู่พี่น้องน้ำแข้งแข้งผล
<laughs> ลุยน้ำแมวก็เปียก
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
<laughs> แมวก็มา แมวก็เปียก
โอ้ยเสียดายนะ